การเสียชีวิตของผู้อยู่ในระบบประกันสังคมแต่ละประเภทได้สิทธิไม่เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับนี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts กับผมศราวุธ ชัยดี ในช่วงนี้ผมกำลังตามปิดคลิปทุกคลิปที่เกี่ยวกับกรณีเสียชีวิตนะครับ เนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสิทธิประโยชน์นะครับ ผมก็เลยต้องทำตัวเลขให้เป็นปัจจุบันคลิปเก่าทั้งหมดที่เป็นกรณีเสียชีวิตผมระงับการเผยแพร่นะครับ แล้วก็ทำคลิปใหม่ขึ้นมาแทนสำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่ได้ใช้คำว่าผู้ประกันตนแต่ใช้คำว่าผู้อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับ เนื่องจากว่าในเรื่องของการเสียชีวิตแล้วก็ได้สิทธิประโยชน์ต่างๆนี่นะครับ ไม่ได้เฉพาะผู้ประกันตนเท่านั้นนะครับ คนอื่นที่ไม่ใช่ผู้ประกันตนอย่างเช่น ผู้ที่ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงไปแล้ว แต่ว่ายังได้รับความคุ้มครองอยู่นี่ก็มีอานิสงส์เหมือนกันนะครับ รวมไปถึงผู้ที่เอาบำนาญหรือผู้ทุพพลภาพด้วยนะครับ ก็จะได้สิทธิประโยชน์จากกองทุนประกันสังคมถ้าเกิดว่าเสียชีวิตนะครับ ผมแบ่งประเภทเป็นดังนี้นะครับ มีทั้งหมด 5 ประเภทนะครับ ก็คือผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 มาตรา 40 ผู้ทุพพลภาพ แล้วก็ผู้เอาบำนาญนะครับ มาเริ่มที่มาตรา 33 นะครับ ถ้าพูดถึงผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ในสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิตแล้ว ก็จะต้องพูดควบคู่ไปกับมาตรา 39 นะครับ เพราะว่าผู้ประกันตน 2 ประเภทนี้สิทธิประโยชน์เนี่ยเกือบจะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ รวมไปถึงกรณีเสียชีวิตด้วยนะครับ นั่นคือได้ค่าทำศพ 50,000 บาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเงินสงเคราะห์ให้ด้วยสำหรับคนที่ส่งมาแล้วไม่น้อยกว่า 36 เดือนขึ้นไปนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเงินสะสมส่วนชราภาพนี่นะครับ ก็จะมอบให้กับทายาทเลยนะครับ คือให้เป็นบำเหน็จครั้งเดียวแล้วจบลงไปเลย นี่คือรวมดอกผลด้วยนะครับ จะไม่นำมาจ่ายเป็นบำนาญแล้วนะครับ นี่คือของมาตรา 33 กับมาตรา 39 ได้แบบนี้นะครับสำหรับของมาตรา 40 เนี่ยมีทั้งหมด 3 ทางเลือกนะครับ ทางเลือกที่ 1 กับทางเลือกที่ 2 มีค่าทำศพ 20,000 บาท แล้วก็เงินสงเคราะห์ 3,000 บาทนะครับสำหรับผู้ที่ส่งมาแล้วไม่น้อยกว่า 60 เดือนนะครับสำหรับทางเลือกที่ 3 ไม่มีเงินสงเคราะห์นะครับ แต่ว่าได้ค่าทำศพเยอะกว่านะครับ นั่นคือได้ 40,000 บาทนะครับมาที่ผู้ทุพพลภาพนะครับ เป็นทุพพลภาพแบบสิ้นเชิงนะครับ ตามปกติก็คือจะได้รับการดูแลจากกองทุนประกันสังคมไปตลอดชีวิตอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตครับ จะได้สิทธิเหมือนกับมาตรา 33 กับมาตรา 39 ในส่วนของค่าทำศพกับเงินสงเคราะห์นะครับ ส่วนเงินสะสมส่วนชราภาพนั้น ผู้ทุพพลภาพเขาจะได้รับไปแล้วในตอนที่ใช้สิทธิทุพพลภาพนะครับ เพราะฉะนั้นตอนตายก็จะไม่ได้เงินส่วนชราภาพแล้ว เพราะว่ามันไม่เหลือแล้วนะครับ เขาให้ไปหมดแล้ว ก็จะได้เฉพาะค่าทำศพ 50,000 แล้วก็เงินสงเคราะห์นะครับ มาที่ผู้เอาบำนาญนะครับ ผู้เอาบำนาญเนี่ยถ้าเกิดว่า รับบำนาญนะครับในช่วงที่รับบำนาญนั้นความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงยังไม่ถึง6เดือนนะครับผมทำตรงนี้ก็แล้วกันนะครับยังไม่เกิน6เดือนนะครับ จะได้สิทธิ เหมือนกันกับผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 แล้วก็ผู้ทุพพลภาพเลยนะครับนั่นคือค่าทำศพ 50,000 เงินสงเคราะห์ อีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาเกิน6เดือนแล้วก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองตรงนี้นะครับ สำหรับ ที่พูดว่า6เดือนเนี่ยครับผมลืมไปประเภทหนึ่งก็คือผู้ประกันตนตามมาตรา 38 นะครับก็คือจะได้เหมือนกันนะครับนั่นคือ6เดือนนะครับ และของผู้เอาบำนาญนี่นะครับถ้าเกิดว่ารับบำนาญไป ยังไม่ถึง 60 เดือนนะครับรับยังไม่ถึง60เดือนแล้วเสียชีวิตเสียก่อนนะครับก็จะได้บำนาญ คูณ10นะครับสำหรับทายาทได้บำนาญคูณ10นะครับแต่ถ้าเสียชีวิต ในช่วงที่รับบำนาญไปเกิน60เดือนแล้ว ก็จะไม่ได้อะไรนะครับนี่คือทั้งหมดนะครับของบุคคล5ประเภทนะครับผมพูดรวมถึงมาตรา38ด้วยนะครับก็จะได้สิทธิประโยชน์แบบนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับใครที่ยัง ไม่เคยติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts เลยนะครับเข้าไปติดตามกันได้ที่สัญลักษณ์ของช่องนะครับบางท่านทักทายกันเข้ามานะครับถามว่ามีคลิป แค่ของปีนี้เหรอของปีใหม่ๆมาเนี่ยไม่มีคลิปอีกหรือสำหรับคนที่ เข้าไปดูคลิปบางคลิปในคลิปเก่าๆนะครับก็ต้องเข้าไปดูที่สัญลักษณ์ของช่องแล้วก็ไปดูที่วิดีโอนะครับก็จะมีคลิปออกมาใหม่เกือบทุกวันให้ท่านได้ดูกันนะครับ แล้วเรากลับมาพบกันในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ